คู่จิ้นชื่อดังอย่างนุ๊กปายนะครับผู้ชมครับล่าสุดทั้งคู่มีการออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กันนะครับโดยเฉพาะทางด้านตัวของปายเนี่ยนะครับมีการออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุครับที่แม้ว่าตนเองเนี่ยจะถูกกระแสบูลลี่อย่างหนัก สาเหตุอะไรเหตุผลอะไรครับที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยยังยืนเคียงข้างกันอยู่บนเวทีนะครับเนี่ยครับเรียกว่าเป็นการควงคู่เปิดใจกันอีกครั้งสำหรับสองคู่บุญอย่างนุ๊กธนดลและก็ปายฉัตรนภานะครับที่แม้ทั้งคู่เนี่ยจะยุติสถานะการเป็นคู่จิ้นกันลงไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังคงมีมิตรภาพและความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับนิยามที่ทั้งคู่มอบให้กันและกันเนี่ยนะครับก็คือคำว่าเฟื่อนด้วยเป็นมีหนังออกมาด้วยก็คือเรื่องเฟื่อนนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทั้งตัวปายและก็นุกเนี่ยมีการมาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ครับซึ่งทางด้านตัวของปายเนี่ยมีการเปิดเผยครับว่าตนเองเนี่ยเคยเจอการบูลลี่อย่างหนักร้องเพลงไม่เพราะเต้นก็ไม่ตรงจังหวะทำให้ตัวเธอเนี่ยเปิดเผยความรู้สึกออกมาครับว่าเคยรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วเพราะดิ่งที่สุดแล้วเราจะมาอยู่จุดนี้แล้วโดนคนว่าเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีการมานั่งคิดว่าที่เรามาอยู่จุดนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะคนที่ศรัทธาในตัวเรามากกว่าคนที่ไม่ได้ศรัทธามันเป็นการมองอีกมุมหนึ่งว่าต้องศรัทธาคนที่เขารักเราเราก็ต้องตอบแทนเขาว่าถ้าคิดว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้นี่ซึ่งทางด้านนุกนะครับก็ให้กำลังใจมาเสมอ บางครั้งแม้จะไม่ได้พูดแต่ก็อยู่ข้างๆเขาอยู่แล้วและก็เข้าใจที่ผ่านมาคนที่มาบูลลี่ปายเขาไม่ได้เป็นนักร้องปายเขามาจากพนักงานซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเธอจะมีการเรียนเพิ่มอีกนี่นะครับซึ่งเมื่อถามว่าอะไรที่ทำให้เธอยังตัดสินใจยืนอยู่ตรงนี้เออนะครับทางด้านตัวปายก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทัชใจเพราะนุ๊กธนดลยังอยู่ด้วยกันบนเวทีอยู่เธอเคยพูดครั้งหนึ่งว่าตราบใดที่นุ๊กธนดลยังอยู่บนเวทีเธอก็จะคอย support อยู่อย่างนี้และพี่ๆแฟนคลับก็ยังคงตามพวกเราไปในทุกๆที่ก็จะอยู่เพื่อทุกคนนี่นะครับก็เป็นการออกมาเปิดใจครั้งในรายการคุยแซ่บโชว์ของคู่จิ้นอย่างนุกแล้วก็ปายนะครับซึ่งย้อนไปเนี่ยใครเป็นแฟนคลับก็คงจะมีข่าวผมก็เห็นข่าวว่าทางด้านตัวของปายเองเนี่ยนะครับเคยโดนโจมตีดราม่าว่าร้องเพลงไม่เพราะเป็นนักร้องได้ยังไงเต้นก็คล่อมจังหวะเต้นก็เต้นไม่เป็นนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับดราม่าถล่มอยู่ด้วยในตอนนั้นจนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านปายเขาออกมายอมรับว่าเคยมีความคิดแบบดิ่งเหมือนกันไม่อยากทำแล้วทำไมจะต้องมาอยู่ตรงจุดนี้แต่ก็นั่นแหละครับยังคงยืนอยู่เพราะนุกเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็แฟนคลับที่รักและศรัทธาในตัวของปายด้วยนี่ก็เป็นการเปิดใจของคู่คู่จิ้นทั้งคู่ในรายการคุยแซ่บโชว์ล่าสุดครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ